แล้วก็ดูเป็นอ่ะไอ้นมเป็นสั่งยาตก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลุงธีราบุญมา นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ในนามสมาชิกทีม Fifth Harmony พวกเราได้เข้าไปช่วยส่งเสริมให้เกิดกลุ่มการเรียนรู้ด้านสมุนไพรไทย เกิดเป็นศาลาการเรียนรู้ให้กับคนในชุมชน นักเรียน นักศึกษา และกลุ่มผู้ที่สนใจในการเข้ามาศึกษาดูงานด้านสมุนไพรไทย อีกทั้งพวกเรายังช่วยสนับสนุนเครื่องกลั่นสมุนไพรเพื่อช่วยลดต้นทุนในการสั่งซื้อจากภายนอก และสามารถพัฒนาประสิทธิภาพในการกลั่นสมุนไพรให้มากขึ้นจากวิธีการแบบดั้งเดิมค่ะ นอกจากนี้พวกเรายังได้มีการพัฒนาและออกแบบสินค้าประเภทยาดมให้มีเอกลักษณ์เฉพาะด้านกลิ่น โดยนำเอาดอกมะลิซึ่งเป็นผลผลิตสำคัญของอำเภอเก้าเลี้ยว มาเป็นส่วนผสมในสูตรสมุนไพรยาดมของเรา ร่วมกับสูตรตำรับยาดมสมุนไพรของชุมชน เพื่อส่งเสริมอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของชุมชน ภายใต้ชื่อแบรนด์สลาหรือเสลาที่มาจากชื่อของชุมชนบ้านหาดสลานั่นเองค่ะ โดยพวกเรายังได้ส่งเสริมด้านการจัดทำบัญชี ด้านการตลาด การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ และมีการออกแบบร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่บุคคลภายนอกเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนี้พวกเราขอขอบคุณการสนับสนุนจากธนาคารออมสินอีกครั้ง ที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดโครงการที่ช่วยรักษาและสานต่อไว้ซึ่งภูมิปัญญาด้านสมุนไพรไทยของชุมชน ที่สามารถสร้างมูลค่าและคุณค่าให้แก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืนสืบต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีฮะชื่อเอสถาปนิกแตงอ่อนฮะเป็นประธานกลุ่มผู้ผลิตและแปรรูปสมุนไพรบ้านหาดสลาวฮะกลุ่มของเราเป็นกลุ่มผู้ด้อยโอกาสฮะที่อยู่ในชุมชนของเราฮะที่เอามาพัฒนาศักยภาพฮะประโยชน์ที่ได้รับก็คือชุมชนสามารถพัฒนาแพคเกจจิ้งได้ดีขึ้นฮะแล้วก็บรรจุภัณฑ์รูปแบบกันแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการขายออนไลน์ฮะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นแล้วก็ป้าๆแม่ๆในชุมชนฮะได้เรียนรู้จากเด็กๆในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณโครงการของธนาคารออมสินฮะร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดนครสวรรค์ที่ลงมาช่วยเพิ่มทักษะองค์ความรู้ใหม่ๆฮะแล้วก็เรื่องของการปรับกลุ่มฮะให้เป็นสถานที่เรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ได้จากพวกเราแล้วเราก็นำความรู้เหล่านี้คืนสู่ชุมชนฮะสร้างรายได้ให้แก่ผู้ด้อยโอกาสแล้วก็กลุ่มเปราะบางที่เป็นอยู่ในสมาชิกของเราฮะ